สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูเออีกแล้วนะคะ ในรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้ที่สาม กิจกรรมหรรษา เรื่องประโยชน์ของการออกกำลังกาย สำหรับวันนี้ครูเอก็มีนิทานพร้อมกับเพลงเพราะๆมาฝากเด็กๆนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
ตอนมาออกกำลังกายกันเถอะ
อืม เป็นยังไงบ้างมารุม
โอ้ย เฮ้ยฉันตัวร้อนเป็นไข้ แล้วก็เจ็บคอด้วยอ่ะ
โอ้โห เป็นเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
พักนี้ไม่รู้เป็นอะไร ฉันป่วยบ่อยมากเลย อาทิตย์ที่แล้วก็เป็นหวัด
นั่นแหละก็เพราะนายเอาแต่กินแล้วก็นั่งเล่นเกมไม่ขยับไปไหนเลยไม่ออกกำลังกายก็เลยไม่มีภูมิต้านทานโรคไงเล่า
อาจจะถูกของนายอะแต่ว่าฉันไม่ชอบออกกำลังกายนี่นะ มันเหนื่อยอะ
งั้นมาเล่นกีฬาสนุกๆก็ได้นะ อย่างเช่น กระโดดเชือกไหม
เฮ้ยไม่อะ
วิ่งกระต่ายขาเดียวก็ได้
ไม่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 เอาอะไม่เล่นอะไรทั้งนั้นอะเหนื่อยอะเฮ้ย เฮ้ย
อืม
มารุมหายดีแล้วเหรอ
อืมหายแล้วอะ
งั้นวันนี้เราไปวิ่งออกกำลังกายกันดีกว่านะ
ไม่อะฉันไม่วิ่งอะมันเหนื่อยอะ ว่าไงมารุม วันนี้ไม่ออกไปวิ่งเล่นกับเพื่อนเหรอ อุ้ยไม่อะเล่นเกมสนุกกว่ากันเยอะเลย แต่การเล่นเกมมากๆมีผลเสียต่อร่างกายนะ หอมีผลเสียด้วยเหรอ แรกเลยคือทำให้เสียสายตาเพราะการที่เรานั่งจ้องเกมที่เล่นเป็นเวลานานๆ แสงจากจอคอมพิวเตอร์ที่เล่นจะทำให้เสียสายตา มิน่าล่ะเวลาเล่นเกมนานๆฉันชอบปวดตา อย่างที่สองนะ ก็คือการที่เราเอาแต่นั่งไม่ขยับเขยื้อนไปไหนร่างกายไม่ได้ใช้พลังงานทำให้อ้วนทำอะไรก็เหนื่อยง่ายแล้วก็ไม่สบายบ่อยเพราะไม่มีภูมิคุ้มกัน
แล้วนายก็ยังขาดเพื่อนดีๆอย่างเราด้วยใช่ไหมตาหวาน
ใช่ใช่ อดมาเล่นสนุกด้วยกันเลย
แต่ฉันไม่ชอบออกกำลังกายอะฟังดูยุ่งยาก วัยเด็กอย่างพวกเราการออกไปวิ่งเล่นสนุกๆก็ถือเป็นการออกกำลังกายแล้ว ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรและสามารถทำได้ตลอดเวลาเลย ที่สำคัญยังสนุกกับเพื่อนๆอีกด้วย เออ อืม อ้าว เพื่อนๆครับอย่ามัวแต่เล่นเกมหรือดูทีวีอยู่ที่บ้านอย่างเดียว ออกมาออกกำลังกายกันบ้าง เพื่อร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ช่วงตอบสนุกกับสุขบัญญัติ มีใครรู้บ้างครับว่าถ้าเราไม่ออกกำลังกายเลยจะมีผลยังไงกับตัวเรา หนึ่ง ร่างกายไม่แข็งแรงเจ็บป่วยได้ง่าย สอง จิตใจแจ่มใส ร่างกายแข็งแรง คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ร่างกายไม่แข็งแรงเจ็บป่วยได้ง่าย
สุขบัญญัติสิบประการสุขบัญญัติสิบประการ
ดูแลเอาใจใส่กายใจให้สะอาดเราควรจำจดไว้ในใจ แปรงฟันอีกเรื่องหนึ่งล้างมือก็เรื่องใหญ่จะกินอะไรต้องสะอาด
ไม่หวานไม่มัน
เหล้าเบียร์ของเมาไม่เอาไม่เข้าทีบุหรี่ก็โนลูกเดียวอีกการพนันขันต่อหลีกไปใจไม่ขอเกี่ยวมีเพียงใจเดียวให้กับแฟ
อย่าประมาท
น มันออกกำลังกาย up and down จิตระเริงจำใจน่าชม คือหนึ่งแรงช่วยกันสร้างสรรค์สังคมให้โลกลือครอบครัวคนไทย
สุขบัญญัติสิบประการสุขบัญญัติสิบประการ
ดูแลเอาใจใส่กายใจให้สะอาดเราควรจำจดไว้ในใจ แปรงฟันอีกเรื่องหนึ่งล้างมือก็เรื่องใหญ่จะกินอะไรต้องสะอาด
ไม่หวานไม่มัน
เหล้าเบียร์ของเมาไม่เอาไม่เข้าทีบุหรี่ก็โนลูกเดียวอีกการพนันขันต่อหลีกไปใจไม่ขอเกี่ยวมีเพียงใจเดียวให้กับแฟ
อย่าประมาท
น มันออกกำลังกาย up and down จิตระเริงจำใจน่าชม คือหนึ่งแรงช่วยกันสร้างสรรค์สังคมให้โลกลือครอบครัวคนไทย
สุขบัญญัติสิบประการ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 